ขอต้อนรับสู่รายการตุลานี้มีอยู่ว่า ผมได้สั่งหุ่นรองเสื้อมาจากร้านค้าในอินเทอร์เน็ต มันส่งมาได้สักพักแล้ว แต่ผมไม่มีเวลาไปแกะมันออกจากกล่องสักที มีหลายครั้งมากที่กล่องสั่นไปมา ผมอยู่ในป่ามา3 วันแล้ว และได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง แต่น่าผิดหวังนะ ที่เนื้อของเธอเดี๋ยวไปหน่อย ผมได้หยิบรูปที่เคยถ่ายกับครอบครัวตอนไปตั้งแคมป์กันที่กลางป่า ซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด4คนในรูป แต่ตอนนั้นเราไปกัน3คนนะ วันนี้ผมตื่นมาตอนเที่ยง เพราะคิดว่ามันเป็นวันหยุด แต่ลืมไปว่าวันนี้วันจันทร์ ผมทำมือถือหายจึงใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรไปหามือถือของผม เพื่อจะมีคนใจดีเก็บได้ แต่เมื่อโทรติดปลายสายกลับดูพูดตะกุกตะกักไม่รู้เรื่อง ผมจึงถอนหายใจและคิดว่าคงไม่มีวันได้มือถือคืนแล้ว และพอกลับมาถึงบ้าน ผมกลับได้เจอมือถือของผมมันวางอยู่บนเตียง